ด่วนวันนี้ หกสิบเจ็ด จังหวัดฝนตกหนักแรงมากเคลื่อนจากอีสานมาตะวันออกเข้ากลางระวังลมกระโชกแรงระวังน้ำท่วมขังรอระบายพยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วุฒิพรลุ่งพิลาชัยทาง Facebook ประจำวันอังคารที่ เจ็ด พฤษภาคม ซึ่งในวันนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนกลุ่มฝนเคลื่อนตัวจากอีสานทางตอนล่างเข้าภาคตะวันออกและมาที่บริเวณพื้นที่ภาคกลางทางตอนล่างกรุงเทพปริมณฑลพื้นที่ไหนจะได้รับผลกระทบบ้างฝนในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า สิบ วันล่วงหน้าประกาศกรมอุตุฉบับที่ สิบสาม และพื้นที่เสี่ยงพายุฤดูร้อนสีแดงสีเหลืองพื้นที่เปอร์เซ็นต์ของฝนที่จะเพิ่มมากขึ้นจะเป็นเช่นไรกันบ้างเดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ตั้งแต่เมื่อวานนี้ในช่วงบ่ายกลุ่มฝนเริ่มก่อตัวและเคลื่อนตัวจากบริเวณพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษเข้าสู่บริเวณพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีในบางส่วนร้อยเอ็ด อำนาจเจริญรวมถึงมุกดาหารและกลุ่มฝนเคลื่อนตัวจากที่ตะวันตกเฉียงเหนือมาตะวันออกเฉียงใต้และเคลื่อนตัวหมุนวนวกกลับเข้าสู่บริเวณพื้นที่อีสานทางตอนล่างและเริ่มขึ้นใหม่ไปเรื่อยๆตั้งแต่เมื่อวานนี้ในช่วงบ่ายค่ำดึกหมุนเวียนตกซ้ำตกแล้วตกอีกตกซ้ำแล้วซ้ำอีกวกไปวนมาตกแต่พื้นที่เดิมๆในบางพื้นที่ก็เริ่มมีน้ำขังรอระบายน้ำขังตามท้องไร่ท้องนาและในบางพื้นที่ก็จับอึ่งจับกบจับเขียดได้เป็นจำนวนมาก เป็นที่ดีอกดีใจเป็นที่ปลื้มอกปลื้มใจให้กับชาวนาชาวไร่เกษตรกรที่รอในด้านของฟ้าฝนตั้งแต่ปีที่แล้วซึ่งในปีนี้ก็นับว่าเป็นวันแรกที่มีฝนตกแบบได้น้ำได้เนื้อกันในหลายพื้นที่อีสานทางตอนล่างโดยเฉพาะพื้นที่ศรีสะเกษอุบลราชธานีบุรีรัมย์สุรินทร์นครราชสีมาและมาที่บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกกลุ่มฝนในขณะนี้เคลื่อนตัวจากบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกเข้าสู่ภาคกลางทางตอนล่างกรุงเทพมหานครปริมณฑล ซึ่งปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนในวันนี้จะเพิ่มขึ้นเป็นวันแรกซึ่งปริมาณของฝนจะตกแบบได้น้ำได้เนื้อซึ่งเน้นย้ำในสามวันนี้คือวันที่เจ็ด แปด และเก้า พฤษภาคมซึ่งจะเป็นวันที่มีฝนหนักสุดพีคสุดในรอบนี้และหลังจากนั้นก็มีฝนตกฟ้าคะนองต่อไปอีกนะครับฝนยังไม่หมดแต่ปริมาณก็จะค่อยๆลดลงบ้างในด้านของพื้นที่ของการตกจะค่อยๆไล่เรียงในแต่ละภาคพื้นที่ไหนที่ยังไม่ได้รับฝนแอดมินขอให้ได้รับฝนกันทั่วหน้านะครับ ซึ่งในวันนี้กรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือนในด้านของการประกาศในเรื่องของพายุฤดูร้อนประเทศไทยทางตอนบนเป็นฉบับที่ สิบสาม ลงวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเกิดจากในด้านของแนวลมพัดสอบ จากลมตะวันออกเฉียงใต้และลมใต้ เข้าปกคลุมภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางรวมถึงภาคตะวันออก ในขณะที่ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนเดิมอากาศร้อนสะสมอยู่แล้วนะครับ ทำให้มีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นในหลายพื้นที่ ลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ลูกเห็บตกบางพื้นที่ รวมถึงอาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ ขอให้หลีกเลี่ยงในด้านของอันตรายจากพายุฤดูร้อน หลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ใกล้กับสิ่งปลูกสร้าง และป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง สำหรับเกษตรกร ขอให้เตรียมการป้องกัน และระวังความเสียหายต่อพืชผลทางการเกษตร และอันตรายต่อสัตว์เลี้ยงเอาไว้ด้วย โดยเจ็ดพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภาคเหนือ จะเน้นบริเวณพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลาง บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร สมุทรสงคราม รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออก บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรีและตราด ขอให้ติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนจากกรมอุตุกันอย่างใกล้ชิดนะครับ นอกจากนั้นแล้ว ในด้านของการพยากรณ์อากาศในวันนี้ ปริมาณและการกระจายตัวของฝนจะเพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งในวันนี้ฝนมากที่สุด จะอยู่ที่บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางและภาคตะวันออก รวมทั้งกรุงเทพมหานครปริมณฑล ฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ รองลงมาภาคเหนือและภาคใต้ฝน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ภาคเหนือ จะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไป กับจะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน พายุฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบ ลมกระโชกแรงลูกเห็บตกบางพื้นที่ ส่วนมากแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้า องศา และสูงสุด สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบสอง องศา จากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน ร้อนจัดบางพื้นที่ ฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ลมกระโชกแรงลูกเห็บตกบางแห่ง ส่วนมากจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำภู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศา และสูงสุด สามสิบหกถึงสามสิบแปด องศาจากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง จะมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน ร้อนจัดบางพื้นที่ พายุฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ลมกระโชกแรงลูกเห็บตกบางแห่ง ส่วนมากนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร และสมุทรสงคราม อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด องศา และสูงสุด สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบ องศาจากลมใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคตะวันออก จะมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน ฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ลมกระโชกแรงลูกเห็บตกบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด องศา และสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบแปด องศาจากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑล อากาศร้อนในตอนกลางวัน ฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ลมกระโชกแรงลูกเห็บตกบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ องศา และสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบแปด องศาจากลมใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออก จะมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน ฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบ ลมกระโชกแรงฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุงและสงขลา อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศา และสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศาจากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบ ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด องศา และสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศา ตั้งแต่ภูเก็ตขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ตั้งแต่กระบี่ลงไป ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ดังนั้นขอทุกท่านติดตามพยากรณ์อากาศกันอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ